สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่ติดตาม สวัสดีท่านที่สนใจในการเฮ็ดรถดัดแปลงรถเนาะครับ พอดีมีเพิ่นถามเข้ามาว่าตรงสลักคอเฮ็ดจั่งใด ตรงสลักคอผมเฮ็ดแบบง่ายๆครับ เอาเหล็กมาเชื่อมใส่เป็นคล้ายๆตัว T ครับ แล้วก็เอาไปสุบกับท้ายรถเลย หางรถไถเลยครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กคันส่งของรถอีซูซุครับ ผมซื้อมาเฮ็ดรถไถแล้วมันเหลือ ผมก็เลยเก็บไว้ครับ ตอนนี้ก็รถลูกปืนแตกครับ ก็เลยมาเปลี่ยนล้ออยู่ เสียวลงไปให้หลานใส่ครับ หลานกำลังคาดนา นี่ครับ เวลาใส่ก็สิประมาณนี้ครับ